สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนึ่งในภาพยนตร์ที่โคตร hyper ที่สุดของผู้กำกับ Godard นะครับนั่นคือภาพยนตร์เรื่อง A Woman is a Woman นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยชองลุกกอดาน่านะครับมีความยาวประมาณที่1ชั่วโมง23 นาที ไม่รู้ว่าคือเรทอะไรประเภท comedy ดราม่าและก็ romance นะครับนำแสดงโดยอานาการีนาชองคอสเบเร่แล้วก็ชองพอลเบอร์มอนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของนักเต้นระบำสาวเปลื้องผ้าคนหนึ่ง ที่ตัวเธอนะครับอยากจะเป็นแม่คน โดยตัวเธอนะครับได้ไปตกหลุมรักชายสองคนนะครับนั่นเอง โดยที่ภาพยนตร์เรื่อง A Woman is a Woman นะครับเป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ออกฉายก่อนภาพยนตร์เรื่อง Le Petit Soldat นะครับซึ่ง Le Petit Soldat นะครับโดนเซ็นเซอร์ไปเพราะเรื่องของสงครามแอลจีเรียณตอนนั้น แต่ทีนี้ก็ตามนะครับ A Woman is a Woman ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกัน เป็นหนังระดับที่ 2 ของอาเฮียกอดาน่านะครับหลังจากที่ตัวอาเฮียแกคนนี้นะครับได้แจ้งเกิดจากหนังเรื่อง Breathless ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมก็ดูหนังกอดาน่าหลายเรื่องนะครับนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นกอดาน่าลำดับที่ 4 แล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Made in USA นะครับหนังเสียสีอเมริกา ซึ่งหนังเรื่อง A Man is a Woman นะ No ไม่ขออภัยครับ ซึ่งหนังเรื่อง A Woman is a Woman นะครับทำก่อนที่ตัวเขาจะกลายเป็นมีอุดมการณ์ซ้ายจัดอีกนะครับนั่นเอง เอาข้อจริงๆนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า A Woman is a Woman นะครับเป็นหนึ่งในผลงานที่โคตร hyper ที่สุดของอาเฮียกอดาร์ดเลยทีเดียวนะครับเองซึ่งเอาเข้าจริงๆตัวหนังเรื่องนี้มันก็มีการ reference ถึงหนังที่กำลังจะฉายในอนาคตอย่างเรื่อง Jules and Jim คือจริงๆ ตัวของกอดาน่ากับทรูโฟสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันครับ และตัวของไอ Jules and Jim เนี่ยมันออกฉายแบบหลังจากที่ A Woman is a Woman ออกฉายไปแล้ว โดยที่เอาเข้าจริงๆนะ Jules and Jim เนี่ยผมเคยรีวิวไว้ ถ้าใครอยากดูรีวิวก็สามารถกดไปที่ด้าน i ด้านขวาได้เลยนะครับนั่นเอง ทีนี้เรามาพูดถึงคะแนนสำหรับพวกเรื่องนี้ดีกว่าครับ ซึ่งคะแนนที่ผมให้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ผมจะให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมบอกตรงๆเลยว่า หามาดูกันได้นะครับนั่นเอง แต่ทีนี้ก็ตามนะครับ หากใครไม่ชอบหนัง French New Wave ก็เสือกไปเลยนะครับนั่นเอง แล้วหากคุณชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย